สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำนี่เลยครีมกันแดดนะคะของ Ari Snow LG Sunscreen นั่นเองนะคะ เป็นครีมกันแดดจากสาหร่ายแดงค่ะนะคะ ช่วยป้องกันแดดด้วย SPF 50 PA+++ นะคะ ทุกคนแล้วก็ยังสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสแล้วก็เด้งสวยค่ะ ทุกคนแล้วก็ยังมีเอนไซม์นะคะ เพื่อป้องกันสารพิษ ผิวสวยแล้วก็ยังปลอดภัยอีกนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคนสำหรับคนที่มีรอยดำรอยแดง หรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ วันนี้ก็จะมาทาให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนสวยเหลืองแล้วก็อันนี้คือใช้ไปบ้างแล้วนะคะก็คือปั๊มออกมาค่ะแบบนี้เลยเนื้อครีมคือจะบอกว่านุ่มเบาสบายมากค่ะเดี๋ยวจะทาให้ครึ่งหลอดนะคะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกหลังแต่งหน้าว่าเป็นยังไง นี่ก็จะมีรอยแผลเป็นนะคะนิดหน่อย ทุกคนคือมันเกลี่ยง่ายมากแล้วก็เบาสบายมากเลย สามารถใช้ทารองพื้นได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้ากันนะคะ ค่ะก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้รองพื้นหรือว่าครีมตัวอื่นเลย ก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ Ari Snow LG Sunscreen นั่นเองนะคะ เป็นครีมกันแดดจากสาหร่ายแดงนั่นเองค่ะทุกคนสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยดูเด้งดูเต่งตึงดูสวยใสนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีเอนไซม์ป้องกันสารพิษให้กับผิวหน้าเราด้วยนะคะ รับรองว่าทั้งสวยทั้งปลอดภัยนะคะ ด้วยครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะ
I don't wanna.